โอเค วันนี้วันที่ 23 วันที่ 3 เดือน 4 ปี 2564 โอเค วิดีโอไดอารี่ เหมือนเดิมครับ แต่เพิ่มเติมคือ แม่งตื่นสาย สายไปนิดนึง ก็ ออกมาวิ่งแต่ 6:50 ตอนนี้ก็ 7:07 ใช่ ตื่นสายไปนิดนึงครับ โอเค เดี๋ยววิ่งต่อแล้วรู้สึกว่าวันนี้ มันเหนื่อยกว่าเมื่อวานตรงที่ ขาผมมันปวดแล้ว มันเคล็ดแล้ว คือมันเจ็บแหละ แต่มันก็ต้องเดินต่อ มันก็ต้องวิ่งต่อเนาะ หลอก โอเคครับ ไม่รู้จะวิ่งอีกนานไหมแม่งปวดจริง มันคือแบบมันปวดจนเคล็ดอะ คือตอนแรกก็ไม่อยากจะมาเลย แม่งนอนทำใจบนเตียง แต่ ต้องฝืนตัวเองอะเนาะ ที่ต้องกลับมาดูคลิปเก่าๆโอเค ผมจะวิ่งให้ถึง 7:30 ประมาณ ถ้าบวกไปก็ประมาณ 40 นาที ทั้งวิ่งทั้งเดินครับผม เพราะว่ามันปวดขามาก ไม่รู้จะทำงานได้ไหม แต่ก็ต้องไปโอเคครับ เดี๋ยวลองวิ่งต่อ เดี๋ยว 7:30 อัดอีกทีนึง ขากลับ โอเคครับ โอเค โอ้ยังเหนื่อยเลย ขาสองขายังอยู่นะจ๊ะเพราะกินเยอะเหมือนเดิม โอเคครับ ตอนนี้ก็ 7:27 ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวก็วิ่งกลับหอ ประมาณ5 นาที ประมาณนั้น แต่ว่า ตอนนี้ขอไป นั่งพัก ก่อนเหมือนเดิมครับนั่งพักบ้านพี่นะ โอเคครับ วันนี้ก็จะเท่านี้ก่อน เพราะว่ารู้สึกว่าไม่ไหวจริงๆ มันต้องยืดเส้นอะแม่ง เพราะว่าเมื่อวานนี้ตอนทำงานผมก็เจ็บไปหมดเลยนะ โอเคก็ลอง ใครที่ อยากจะลดน้ำหนัก อยากเปลี่ยนตัวเอง ก็ไม่ต้องมาดูกูดูคนอื่นก็ได้ไม่ต้องมาดูกู เพราะกูดูคนอื่นเหมือนกัน <laughs> โอเค ตัดครับโอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้อัดใหม่อีกรอบ ปวดละไม่ไหวละโอ้ย ให้พี่กูไปส่งได้ไหมเนี่ย ไปเจอกัน